Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเบลจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ของใช้ภายในบ้านนักเรียนนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูค่ะ อย่างแรกเลย อันนี้ที่เด็กๆจะต้องใช้นะคะ เวลาทานข้าวหรือว่าทานผลไม้แล้วเราเอาไปจิ้มกับผลไม้นะคะะภาษาอังกฤษคือคำว่า fork fork นะคะ F O R K fork ต่อไปถ้ามี fork แล้วเราก็ต้องมีอันนี้นะคะอ่ะอ่านว่า spoon spoon อ่ะมันเรียกว่า spoon มันคืออันนี้นั่นเอง มีตัว S P O O N spoon อ่าเวลานักเรียนทานข้าวนักเรียนก็ต้องใช้ spoon แล้วก็ fork ต่อไปค่ะ เวลาเราทานข้าวเราก็ต้องเอาข้าวใส่จานใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่จานค่ะ นี่จานมันคือแบบนี้ ภาษาอังกฤษคือคำว่า dish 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 D I S H dish แปลว่าจาน โอเค มีจานแล้ว ถ้าเราจะกินก๋วยเตี๋ยว หรือเราจะใส่ต้ม เราต้องใช้ชามใช่ไหมแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า bowl bowl B O W L bowl แบบนี้ กินข้าวเสร็จแล้วทำไงคะ กินน้ำใช่ไหมคะ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำต้องใส่ในแก้ว ใช่ไหม แก้วภาษาอังกฤษคือ glass glass G L A S S glass โอเค ทีนี้ครูเบลอยากให้นักเรียน ลองอัดคลิปวิดีโอมาให้ครูเบลดูสิคะ ไปหาอุปกรณ์แบบนี้มาให้ครูเบลแล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษ แล้วส่งคลิปมาให้ครูเบลดูนะคะ ไปฝึกพูดนะคะ บ๊ายบาย
เราลองมาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะคะเด็กๆ spoon spoon fork fork dish dish blow blow glass glass เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกพูดกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ